สวัสดีครับ วันนี้บริษัทเทคโนโลยี Test System นะครับ จะมานำเสนอเครื่องวัดความหนาของสารเคลือบนะครับ เป็นรุ่น อี ซี สี่ห้าหก Series นะครับ ยี่ห้อ Escort ซึ่งมีทั้งแบบโผบภายนอกและโผบภายในนะครับ ซึ่งในตัวเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วย accessory ต่างๆนะครับ มาพร้อมกับกระเป๋าแบบพกพาสำหรับตัวเครื่องนะครับ รุ่นที่จะมานำเสนอนี้เป็นโผบแบบภายนอกนะครับ ครับก็จะมีโผบตามวิดีโอที่เห็นเลยนะครับ ในกระเป๋าเองนะครับก็จะประกอบไปด้วยตัวแผ่น Zero Set นะครับ มีทั้งแบบ ferrous และ non-ferrous นะครับ จะเป็นแบบเหล็กและอลูมิเนียมนะครับ มาพร้อมกับฟิล์ม standard นะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะมี dimension บอกนะครับว่าขนาดเท่าใดนะครับ เอาไว้สำหรับการสอบเทียบนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของ ยู เอส บี นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์นะครับ เพื่อดึงดูข้อมดึง Data นะครับผม ในส่วนของคู่มือนะครับ ก็มีมาให้ และก็ยังมีในส่วนของ Inspection Record นะครับผม เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ หน้าจอก็จะแสดงผลตามวิดีโอเลยนะครับ ในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งใส่ไว้สองก้อนนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตัวเครื่องมีไฟแสดงสถานะของแบตเตอรี่ให้นะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเป็นในส่วนของการเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี นะครับ เอาไว้เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับครับผม เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ กดปุ่ม power หนึ่งครั้งนะครับ หน้าจอก็จะแสดงผลตามที่เห็นเลยนะครับ กดปุ่ม Cal ครับ เมื่อเราต้องการทำการ Zero นะครับผม ในส่วนของ Data นะครับ ก็จะมีในหมวดของเรื่องของรีวิวนะครับ สามารถรีวิวได้ สิบ Data นะครับผมมีข้อมูลอยู่ภายในนะครับ เราสามารถกดเลือกดูได้เลยนะครับ มีทั้งหมด สิบ ข้อมูลนะครับ ที่โชว์อยู่ในเครื่อง และเครื่องนี้ก็ยังสามารถตั้ง High Limit และ Low Limit ได้นะครับ ในส่วนของ Display นะครับ ก็จะสามารถแสดงผลได้แบบ Data อย่างเดียวนะครับ ซึ่งโชว์เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของไม่ว่าจะเป็น Data พร้อมกับ สถิตินะครับ ก็จะมีเรื่องของสถิติซึ่งอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการดูแบบกราฟนะครับ ดูแบบเทรนนะครับ ทางด้าน ตัวเครื่องนี้ยังก็สามารถดูได้นะครับสำหรับส่วนนี้เป็นการเลือก probe นะครับ โหมดของ probe เราจะเลือกเป็นแบบ non ferrous หรือว่าเป็นแบบ ferrous ก็ได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถเปลี่ยนหน่วยการวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นไมครอน เป็นนิ้ว เป็นมิลลิเมตร ก็สามารถเลือกใช้งานได้นะครับ ในส่วนของภาษาเปลี่ยนได้นะครับ วันที่ความสว่าง เสียงนะครับ รวมถึง temperature นะครับ สามารถวัดได้นะครับ Auto Shutdown นะครับ เรื่องของโหมด car หรือจะเป็นเลือกเป็นแบบโหมด General ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นการสาธิตในการ Zero Calibration นะครับ plate ที่จะนำมาใช้นี่ผมเลือกเป็นแบบ plate อลูมิเนียมนะครับ เราเข้ากดปุ่มฟังก์ชัน Cal นะครับ เพื่อจะทำการ Zero นะครับ จากนั้นวางโผลลงลงบนแผ่นเพจนะครับ เครื่องจะทำการอ่านค่านะครับ แล้วเรากด Finish ได้เลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเครื่องจะทำการ Zero Set เป็นศูนย์เลยนะครับ ผมจะนำแผ่นฟิล์ม Standard นะครับ มาลองวัดดูว่าค่าจะได้ตรงหรือเปล่า ที่นำมาเป็น ห้าสิบ ไมครอนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเครื่องนะครับ จะอ่านค่าได้อย่างแม่นยำเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับผม เราก็จะมีมาให้ด้วยเช่นกันนะครับ ซอฟต์แวร์นะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อแล้วเนี่ย ตัวซอฟต์แวร์เองนะครับ จะสามารถอ่านค่าได้แบบ real time นะครับ สังเกตได้นะครับ ก็จะมีค่าบอก เดี๋ยวผมจะลองวัดที่ ห้าสิบ ไมครอนอีกทีหนึ่งนะครับ ดูว่าเครื่องจะอ่านได้เท่าใดนะครับ ก็จะแสดงผลเป็นแบบกราฟด้วยเช่นกันนะครับสำหรับซอฟต์แวร์ของเรานะครับ เห็นไหมครับ สี่สิบเก้าจุดสาม ไมครอนนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมลองวัดดูนะครับนะฮะวัดแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ในส่วนของ Database นะครับ ตัวชุดข้อมูลต่างๆที่เราทำการวัดเนี่ย ก็จะสามารถเก็บลงอยู่ที่ Database นะครับ ซึ่งเราสามารถ Export ออกเป็นตัวแบบ Text File ได้นะครับ สังเกตไฟล์นะครับที่จะนำมา โชว์นะครับ ก็จะเป็นแบบ text file เป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็จะบอกสถิติในการวัดนะครับว่าวัดค่า ได้ค่าที่เท่าไหร่บ้าง แล้วก็จะ sum ออกมาเป็นสถิติบอกนะครับว่าค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ ค่า max ค่า min เท่าไหร่นะครับ สนใจในตัวสินค้านะครับ สามารถติดต่อได้ที่บริษัทเทคโนโลยี Test System ตามที่อยู่ด้านนี้เลยนะครับ